คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Golden เติมเกม บริการเติม Diamond เกม Fairytail forces unite ราคาถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยรวดเร็ว โดยวิธีการเติมเงินเพียงแค่คุณแอดไลน์ at Golden เติมเกม หรือทักมาในเฟซเฟซบุ๊ก Golden เติมเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการโอนเงินพร้อมส่ง ไอ ดี ที่ต้องการจะเติม เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นที่หนึ่งในศึกประลองเวทได้แล้ว ลิงก์อยู่ใต้คลิปช้าหมดอดนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Fairytail forces unite ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหา Gold กับ Silver นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการซื้อของครับผมจับจ่ายในส่วนของตัวเกมนะ ดังนั้นเนี่ยมันหาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาแชร์เทคนิคลับนะครับผมในการหาสองสิ่งนี้ให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ โอเค โดยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนก่อนก่อนแล้วกันนะ ก็คือเริ่มที่ Silver กับ Gold นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มที่ Silver กันก่อนนะครับ Silver เนี่ยเอาแบบง่ายๆกันก่อนเลยนะครับผมก็คือในส่วนของกิจกรรมนะครับผม กิจกรรมที่ผมพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงกิจกรรมในส่วนของเงินนะครับผมในการล่าสมบัติลับครับผมกับคุ้มกันนักข่าวครับสองกิจกรรมนี้เป็นสองกิจกรรมที่เน้นในการหาโกนะครับ ความจริงแล้วกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันก็แถมโกมาให้เราทั้งนั้นแหละนะเพียงแต่ว่าเด่นที่สุดก็คือกิจกรรมล่าสมบัติลับกับคุ้มกันนักข่าวครับสองอันนี้เนี่ยมันจะทำคนเดียวทำได้นะครับผมคนเดียวก็ทำได้ไม่ยากเลยนะ และก็หาโกได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยกิจกรรมพวกนี้จึงแนะนำนะครับว่าให้เข้าร่วมทันทีนะครับผมตั้งแต่พอล็อกอินเข้าเกมแล้วไม่มีอะไรทำปุ๊บกดเข้าปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยครับผมได้เลยนะ หาโกสบายๆในแต่ละวันนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือกิจกรรมละวันล็อกอินนะครับซึ่งล็อกอินเนี่ยออนไลน์เนี่ยหากเราอยู่นานนะครับผมเราก็จะได้เงินตามไปด้วยนะครับนะเป็นของที่เราได้ทุกวันนะครับอ่ะ มันเป็นออนไลน์สะสมนะครับ ยิ่งเราออนไลน์มากเนี่ยก็ถือว่าได้เงินเยอะได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเรียกว่า basic basic กันแล้วนะครับ ถัดไปนะครับผมเราจะมาพูดในส่วนของเปลี่ยนจาก Energy นะครับผมให้กลายเป็น Silver นะครับผมหรือกลายเป็น Gold นะครับอ่าตรงส่วนนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับผมว่ามันจะมีเทคนิคหนึ่งที่คนส่วนใหญ่แนะนำนะก็คือการใช้อ่าเปลี่ยนจาก Gold เนี่ยเปลี่ยนจาก Gold เนี่ยไปเป็น Silver นะครับผมแล้วก็หาโกจากไหนหาโกจากการใช้ Energy นะครับผมในการใช้พลังงานนะครับในการเปลี่ยนนะครับผมทำงานตรงนี้แล้วเปลี่ยนเป็นร้อยโกนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าทำนะครับผมย้ำนะครับผมว่าไอ้กิจกรรมหักหนึ่งร้อย Energy เนี่ยแล้วเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งร้อยโกเนี่ยไม่แนะนำให้ทำเลยครับผมเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มมากๆเลยนะถ้าจะทำนะครับผมแนะนำเลยนะให้มาทำในส่วนของแม่พิมพ์นะครับตรงส่วนนี้ใช้พลังงานน้อยกว่าครับผมก็คือหกสิบ Energy นะครับผมเราจะได้แม่พิมพ์มานะแม่พิมพ์ตรงส่วนนี้ครับผมพอเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะหักแต้ม Energy ของเราไปนะครับและเราก็จะได้แม่พิมพ์มาหนึ่งอันนะแม่พิมพ์ตรงส่วนนี้ครับผมเราสามารถเอาไปฝากขายนะครับผมในร้านค้าได้นะ ซึ่ง ราคาต่ำสุดเนี่ยก็คือได้หกร้อยห้าสิบ Energy อ่ะหกร้อยห้าสิบ โกแล้วซึ่งเทียบกันแล้วครับผมอันนั้นจ่ายหนึ่งร้อย Energy ได้มาหนึ่งร้อย โกอันนี้จ่ายแค่หกร้อยเอ้ยหก หกสิบ Energy นะครับผมได้มาขั้นต่ำหกร้อยห้าสิบ โกนะครับผมก็ถือว่าคุ้มคุ้มกว่าเยอะเลยนะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกพี่ครับผมของมันเต็มตลาดขายออกยากนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมเอาแม่พิมพ์ตรงส่วนนี้มาก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยทำอะไรครับผมทำการย่อยหรือรีไซเคิลนะครับนะ ทำการย่อยหรือรีไซเคิลนะครับตรงส่วนนี้อ่ะขออภัยนะครับต้องกดออกต้องออกจากหมวดของร้านค้าก่อนอ่ะเนี่ยครับผม กดตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำการกดรีไซเคิลนะครับมันจะเปลี่ยนจากแม่พิมพ์ตรงส่วนนี้กลายเป็น silver ซึ่งก็ยังได้เงินเยอะกว่า ได้เงินเยอะกว่าการเปลี่ยน Energy นะครับผมเปลี่ยนเป็นโกเนี่ยเข้ามาเป็นของนะครับดังนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยไม่แนะนำอย่างแรงเลยนะที่จะใช้ในส่วนของเปลี่ยน Energy เป็นโกและเปลี่ยนโกเป็น Silver นะครับของเรานี่ก็คือเปลี่ยนอ่าเปลี่ยน Energy ครับผมเป็นของนะครับเปลี่ยน Energy เป็นของและเปลี่ยนของเป็น Silver นะครับตรงส่วนนี้จะได้เงินเยอะกว่านะแนะนำให้ใช้วิธีนี้ครับผมดีกว่าเยอะเลยนะและถัดมาครับผมในพูดในเมื่อพูดในส่วนของขายของแล้วนะครับเราก็จะมาพูดในส่วนของการเคลียร์กระเป๋าด้วยนะครับเพราะของบางของเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นสำหรับเราบางคนนี่ก็คือเก็บหมดเก็บดะนะครับผมนะ ดังนั้นเนี่ยก็คืออะไรขายได้ก็คือขายไปนะครับอย่างเอาง่ายๆครับผมอย่างเช่นพวกส่วนของพลอยหรือ gem พวกนี้เนี่ยผมเล่นสายเสริมพลังใช่ไหมอ่ะดังนั้นเนี่ยพวก gem ที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพเนี่ยอันนี้สำคัญสำหรับผมแต่ถ้าเกิดผมไปได้ gem เนี่ยครับผมที่เพิ่มพลังโจมตีเวทมานะครับซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยและเราไม่สามารถหาประโยชน์อะไรได้เลยนะครับผมจาก gem พลังเวทเนี่ยถ้าเกิดผมได้ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถขายทิ้งได้รวมถึงพวกสายของผนึกนะครับผมพวกซีฮิตเอยหรือ Healing Power นะครับผม Heal Power พวกนี้มันไม่ประโยชน์เลยครับผมสองสายของผมนะสำหรับสายเสริมพลังในขณะเดียวกันเนี่ย gem สีแดงของผมเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์สำหรับพวก gem สายเวทเช่นเดียวกันนะครับนะอ่าพวกนั้นเขาต้องการพวก Heal Power พวกนี้นะครับเราก็สามารถคัดเลือกได้ครับว่า gem ไหนเนี่ยสำคัญสำหรับเราบ้างครับพยายามเคลียร์ของไปนะครับผมรวมถึงอุปกรณ์นะครับผมรีเวลพวกนี้นะครับอ่าอันไหนที่อ่าอย่างเช่นผมผมใช้เคียวแต่เพลินผมได้ drop หมัดมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมเราก็สามารถขายทิ้งได้นะครับผมแล้วก็กดแล้วก็กดอ่าย่อยนะครับตรงส่วนนี้นะ คือเราไม่สามารถไปฝากขายในร้านค้าได้ครับผมเพื่อปั้นเพื่อเปลี่ยนจากของเป็นโกได้ตรงส่วนนี้มันก็มีประโยชน์ได้อย่างนั้นก็ขายทิ้งครับเห็นไหมพอขายปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ทั้งโอ้มีของเยอะแยะครับผมแล้วแต่ความเหมาะสมของเราไปนะครับ อ่ะเห็นไหม แค่นี้เราก็จะสามารถได้คงได้ของมาแล้วนะครับนะพยายามตรวจกระเป๋าดูนะครับว่าอะไรไม่มีความจำเป็นสำหรับเราเนี่ยก็ขายทิ้งไปนะครับผมจะเป็นการหาในส่วนของ silver ได้ดีนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือกิจกรรมพิเศษที่มีแต่ละวันนะครับผมสามเราก็ต้องช่วยเช็คด้วยนะครับว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมนะมันจะมีพวกของ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมตรงส่วนนี้เยอะแยะนะแนะนำนะครับผมให้คอยตรวจสอบหรือเช็คนะครับ อ่าหรือ จะเป็นพวกในส่วนของ Fairy Pass นะครับผม Fairy Pass เนี่ยให้เราพยายามสังเกตในส่วนของภารกิจครับผมหากเรายิ่งทำเยอะเท่าไหร่เนี่ยเพราะ Fairy Pass เนี่ยเขาจะให้เงินมาด้วยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเยอะด้วยนะในแต่ละในแต่ละเลเวลนะครับยิ่งถ้าเกิดใครซื้อ Premium Pass เนี่ยตรงส่วนนี้ก็ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับผมให้ทำเยอะๆนะเพื่อความเหมาะสมนะครับนะพอทำเยอะๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินเยอะตามไปด้วย อ่าอันนี้ก็คือกิจกรรมที่โผล่มาที่เราสามารถจะทำได้สบายๆครับต่อมาครับผมก็คือกิจกรรมแบบพิเศษที่จะไม่มีนะครับผมในส่วนที่ระบบแจ้งให้ครับอย่างเช่นหนึ่งครับก็คือการคุยกับแมวนะครับผมการที่เราไปหาแมวตามพื้นเนี่ยเราสามารถไปคุยได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะได้ทำการให้แมวเนี่ย drop ของมาให้หรือในขณะเดียวกันครับผมก็คือการช่วยทำ quest ครับผมเราสามารถสังเกตดูได้นะครับผมจากหน้าต่างพวกนี้โล่งเนี่ยว่ามีใครต้องการให้เราช่วยไหมเอ่ยนะครับถ้าหากเราไปช่วยเขาตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของอ่าเงินนะครับผมกับ อี เอ็กซ์ พี มาด้วยนะครับก็ถือว่า แล้วเราก็ไม่ได้เล่นเองด้วยนะเปิดเครื่อง auto ตามสบายเลยฮะให้เพื่อนเล่นสบายเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครช่วยเราได้เนี่ยก็โอเคนะอ่ะ โอเคนะครับผม ต่อไปอันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับผมในส่วนของอ่าการหา silver นะครับต่อไปเรามาพูดในส่วนของการหาโกดีกว่าครับโกเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีครับผมว่าเราสามารถที่จะหาได้โดยการจากการขายของเข้าร้านค้าใช่ไหมก็อย่างที่บอกครับผมก็คือเมื่อกี้ผมทำของมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถไปฝากขายได้ปุ๊บแล้วถ้าเกิดขายออกปุ๊บเราก็จะได้โกขึ้นมาตามนั้นใช่ไหมความจริงแล้วมันมีวิธีอื่นด้วยนะครับจากวิธีการหาโกนะครับนั่นก็คือระบบลูกศิษย์ครับ ระบบลูกศิษย์เนี่ยหากเราเนี่ยช่วยลูกศิษย์เคลียร์นะครับผมจนจบ อ่าหลักสูตรนะครับผมฮะมันจะมีหลักสูตรแต่ละเลเวลไปด้วยนะครับผมอย่างเช่นอ่านี่ครับ ก็อย่างเช่นเลเวลสี่สิบห้านะครับผมเห็นไหมเลเวลสามสิบห้าเอยนะครับผมสี่สิบเอยห้าสิบเอยพวกนี้ครับผมพวกนี้เนี่ยเราจะได้โกนะครับผมในการอัพเลเวลลูกศิษย์เนี่ยเลเวลละประมาณเลเวลละห้าร้อยนะครับนะห้าร้อยโกต่อหนึ่ง หนึ่ง quest เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราสามารถ ทำ quest ของลูกศิษย์เนี่ยจบทุก quest ได้เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับผมนะมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราเข็นลูกศิษย์จบแต่ละ quest เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่าสี่ห้านะครับผมห้าสิบนะครับผมอ่า แล้วก็ quest level หกสิบเนี่ยจะได้จะได้โกเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าได้เท่าไหร่นะแต่ก็เยอะมากครับดังนั้นเนี่ยหากเราขยันนะครับผมในส่วนของการรับลูกศิษย์นะครับผมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ช่วยในการปั๊มโกได้เยอะมากนะครับนะของผมนี่ไม่มีอะไรมากมายของผมนี่ก็คือปั้น ไอ ดี เองเลยนะครับผมแล้วก็มา ปั่นโกโกเองนะครับเนี่ยก็ดูผังความสัมพันธ์เองแล้วกันว่าผมปั่นมาเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ย นะเนี่ยครับผมก็ฉายาทั้งปาร์ตี้เลยครับเห็นไหมเนี่ยผมก็เรียกว่าผมปั่นโกมาเยอะมากเลยนะ ดังนั้นเนี่ยผลสุดท้ายก็คือด้วยระบบของอ่ะแน่นอนครับผมผมเป็น วี ไอ พี สาม ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มีการเติมเงินเพื่อจะสามารถหาเงินได้ถึงระดับหนึ่ง นะ อ่ะ ถามว่าพี่ครับผมอุ้ยงี้ถ้าเกิดใช้วิธีนี้แล้วผมก็สามารถจะหาอ่าโกสู้กับพวกสายอ่าสายเติมเงินได้แล้วใช่ไหมครับผมคำตอบคือไม่นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมว่าเราสามารถจะหาลูกศิษย์ได้แค่คนละสามคนเท่านั้นนะต่อให้เราพยายามปั้น ไอ ดี มาหนักแค่ไหนก็ตามเนี่ยยังไงก็ตามสายเติมไม่ทันอยู่ดีนะจ๊ะอ่าฮะแต่ก็คือมันยังทำให้เรามีเงินนะครับผมพอจะซื้อคงซื้อของได้บ้างนะครับนะคือถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ ก็ไม่มีอะไรทำเลยนะครับนะโอเคนะครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็จะมารีวิวไปแค่นี้นะครับหากชอบนะครับผมคลิปนี้นะครับผมหรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับผมหรือถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับผมว่าพี่ครับผมมันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะแนะนำวิธีนี้ดีกว่านะครับผมหรือต้องการจะติ ติชมช่องนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับผมผมชอบอ่านคอมเมนต์นะแล้วก็ยินดีรับฟังคอมเมนต์จากทุกท่านด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ